ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เมื่อถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาหลายคนก็จะเข้าวัดทำบุญ แต่ว่าภาพที่เราอาจจะไม่สังเกตเห็นก็คือ หลายๆวัดนั้นไม่ได้มีเฉพาะพุทธศาสนิกชนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีหนุ่มสาวผู้ใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านมาร่วมทำบุญด้วย นักข่าวพลเมืองไปทำบุญที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมแล้วเก็บภาพเหล่านั้นมาบอกเล่าต่อค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงานค่ะ
ที่วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาทำบุญ ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาค่ะ ไม่ใช่มีเพียงคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นที่เข้าวัด แต่ปีนี้ยังมีคนหนุ่มสาวมากหน้าหลายตาที่เข้ามาทำบุญในเทศกาลสำคัญนี้ด้วย
อธิษฐาน และขอให้ค้าขายดีอะไร
ตอนนี้ค้าขายอยู่
ให้คุณพ่อคุ้มครองจ้ะ
ก็รู้สึกว่าพวกวัยรุ่นมันก็ยังเข้าวัดนะ ที่อยู่ภายนอกอาจจะดูไม่ดีแต่ว่าวันพระวันอะไรก็เห็นอยู่เข้าวัดอยู่ ก็น่าจะดี
พุทธศาสนิกชนไม่ได้มีแค่คนไทยเท่านั้น หนุ่มสาวแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนับถือศาสนาพุทธเหมือนกันกับเรา ก็ให้ความสำคัญกับวันเข้าพรรษาเช่นกันค่ะ
ชอบมาทำบุญ
ผู้สาธุนี้เรามีคนที่เขาเรียกว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน
มา นัดกันมาใช่ไหมคะ
ในนาม
ที่วัดค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ทำที่วัด
ไม่อยากไปเที่ยวค่ะ
ไม่อยากไปเที่ยวตามห้างชอบมาทำที่วัดใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ที่มาทำบุญมากกว่าอยู่ที่เมืองไทย
อืม
ถ้าหยุดงานไป ถ้าไม่หยุดงานไม่ได้ไป
อืม อืมมาทำงานที่นี่นานยังคะ
ประมาณ3 ปี
3 ปีทำงานแถวไหน
เปล่าที่มหาชัย
มหา
เห็นวัยรุ่นมาทำบุญกันเยอะๆแบบนี้ ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่แปลกใจ แต่คุณยายท่านนี้ก็สงสัยเช่นกันค่ะ แต่เป็นความสงสัยปนความดีใจที่วันเข้าพรรษาปีนี้ได้รับความสนใจจากคนรุ่นหลัง
อุ๊ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาทำงานเข้ามาทำบุญกันเยอะก่อนไม่มีนะ
อืม
2-3 ปีมาไม่มีมานี่ช่วงนี้น่ะทำไมรุ่นเข้าวัดกันเยอะจังบอกโอ้ดีเนาะว่า
อืมใช่
ดีทำบุญเห็นทั่วๆไปเนี่ยมีแต่ รุ่นนี้ไม่ทำ
ใช่
เออผมว่าดี ใช่ไหมก่อนนั้นมีแต่คนแก่อย่างเงี้ยคนแก่เข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนวัยรุ่นเยอะ
วัยรุ่น คนชรา ทั้งคนไทย ทั้งเพื่อนบ้าน มารวมกันที่นี่ โดยมีพุทธศาสนาเป็นสิ่งเชื่อมร้อย นี่คือภาพจำลองเล็กๆ ที่เราได้เห็นในวัดไร่ขิง และหวังว่าเมื่อเดินทางออกจากที่นี่ไป คนหลากหลายช่วงวัย เชื้อชาติ และความเชื่อ จะสามารถอยู่ร่วมกันในบ้านหลังใหญ่ ได้อย่างมีความสุข นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน